สวัสดีครับผมร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์ครับร้านตั้งอยู่บ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า สี่ สาม สอง สอง ห้า ครับผม วันนี้มารีวิว สี่สิบห้า แรงนะครับตัว ดี ไอ นะครับหรือตัวท็อปนั่นเองนะครับผม รถปีห้าห้านะครับผม ชั่วโมงทำงาน พันเก้า เจ็ดสิบสาม ชั่วโมงนะครับผม รถคันนี้เครื่องเกียร์ดีมากนะครับผมปั๊มก็ดีนะครับ ลูกค้าเอาไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผม รถปีห้าห้านะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับผม รถสวยๆปรับสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับผม เครื่องแน่นๆนะครับปั๊มดีนะครับเกียร์ดีนะครับ มาพร้อมอุปกรณ์สองชิ้นนะครับใบมีดตาช้างนะครับผม แล้วก็เป็นผานพวนนะครับเป็นผานห้านะครับ มาดูช่วงท้ายนะครับ ลวดซึมไม่มีนะครับรถคันนี้แห้งมากนะครับ เพลาปั่นโรตารี่ ยังหนาๆอยู่เลยนะครับหนาตึ๊บเลยเหมือนไม่ได้ใช้เลยนะครับ อ่า ยางสวยสี่เส้นนะครับผม สี่สิบห้า ดี ไอ นะครับ เครื่องเดิมๆไม่เคยแกะนะครับ เครื่องแน่นๆไม่เคย ไม่เคยถอดฝาสูบเลยนะครับ ท่อนก็ไม่เคยผ่านนะครับหัวน็อตยังเดิมๆอยู่เลยนะครับผม เครื่องแน่นๆเลยทีเดียวครับ เราให้เบาะใหม่ไปเลยนะครับ มุดพวงมาลัยก็แน่นดีนะครับ ไฟตาไม่แตกนะครับผม เราเก็บสภาพ พร้อมใช้งานเลยนะครับ เราเก็บสภาพเฉพาะ ชุดใบมีดนะครับและก็เป็นกระทะล้อนะครับผม ฝากระโปรงเราก็ทำใหม่แล้วนะครับสวยๆเลย มาพร้อมกับ ท่อซิ่งนะครับ ท่อซิ่งเราก็ให้ไปด้วยกันเลยนะครับผม ยางสวยทั้งสี่เส้นเลยนะครับ ยางดอกสูงนะครับ ลูกค้าเอาไปยังยังไม่ได้เปลี่ยนเลยเอาไปใช้งานเลยนะครับ ไม่ต้องเอาไปเปลี่ยนอีก เดิมๆครับ อ่า ดูเลยนะครับ ลวดซึมไม่มีนะครับแห้งๆเลยนะครับ บางคนเราก็ทำใหม่แล้วนะครับ ไฟเลี้ยวติดตั้งเรียบร้อยไฟท้ายเรียบร้อยนะครับ ใบผานไม่แตกนะครับเป็นผานห้านะครับ เดี๋ยวมาดูระบบ การทำงานกันเลยครับ มาดูระบบ กับการทำงานกันเลยครับอ่าสตาร์ทเลย คันนี้เครื่องแน่นแน่นแน่นมากนะครับผม อ่า ใบมีดขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ อ่า โอเคหาง ปั๊มปั๊มแรงมากครับปั๊มดีมาก อ่าลูกค้าดูได้เลยครับก่อนตัดสินใจนะครับผม อ่าวิ่งเลย ท่านใดกำลังมองหารถมือสองนะครับ รถคันนี้เป็น แอล สี่ห้าศูนย์แปด ตัว ดี ไอ นะครับ รุ่น Direct Injection นะครับผม หรือเป็นตัวท็อปนั่นเองนะครับ สี่สิบห้าแรงนะครับ ไม่หอนนะครับเราเหยียบคันเร่งโอ้คันนี้เสียงห้าวๆมากครับ แล้วก็เครื่องแรงๆเลย รถสภาพจบพร้อมใช้งานเลยนะครับ รถปีห้าห้านะครับผม มาดูระบบขับเคลื่อนสี่ล้อกันเลยครับ มาดูระบบขับเคลื่อนสี่ล้อกันครับผม เอาเลย ดูอย่างชัดเจนเลยนะครับผม อ่าขับเคลื่อนสี่ล้อได้อ้าวเหยียบล็อกล้อหน่อย อ่าแรงๆเลยนะครับไม่ควรนะครับเครื่องแน่นๆนะครับผม ลูกค้าท่านใดเอาไปใช้งานไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมรถวิ่งเงียบๆนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อได้ปกตินะครับผม เครื่องเกียร์ปั๊มดีมากนะครับผม คันนี้จบเลยนะครับผม ลูกค้าไปผิดไม่ผิดหวังเลยนะครับ อ่าขับเคลื่อนสี่ล้อได้ปกตินะครับอย่างชัดเจนนะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดหม้อน้ำดูหน่อย ยางสวยนะครับยางสวยทั้งสี่เส้นเลย ใบผานไม่แตก ดูหม้อน้ำกันครับ อ่า น้ำไม่ดันไม่พ่นไม่ อะไรเลยนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ที่เติมน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่มีควันออกเลยนะครับ เครื่องแน่นๆนะครับผม เดี๋ยวบอกปีอีกครั้งหนึ่งครับรถปีห้าห้านะครับผม ชั่วโมงทำงาน หนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบสามชั่วโมงนะครับ อ่า เครื่องเกียร์ดีมากครับผม หลังคาไม่แตกนะครับ ราคาอยู่ที่อุปกรณ์สองชิ้นนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ลูกค้าเอาไปใช้งานไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับคันนี้ครับ ไม่เกิน สี่ร้อย กิโลเมตรแรกส่งฟรีนะครับ ลูกค้าอยากมาดูรถได้นะครับ หรือลูกค้าอยากจองทางออนไลน์ก็ได้นะครับ ไม่สะดวกมา ร้านตั้งอยู่บ้านนาเชือก ตำบลหนองแปน อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า สี่ สาม สอง สอง ห้า ครับผมทางร้านเราทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ร้านดาวรุ่งเจริญแทรกเตอร์ กราบสวัสดีครับ